เก่งนักใช่ไหมพวกมาเจอกับฉันหน่อยนี่มาเจอกับฉันหน่อยสิมาชนกันเลยนะ ฉันขิวนายมานานแล้วฉันขิวนายมานานแล้วมาเจอกัน เฮ้ยไอเด็กพวกนั้นมันเป็นอะไรกันวะน่ะทะเลาะกันทำไมรู้ไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพวกว่ามันทะเลาะอะไรกันสงสัยมีปัญหาอะไรกันสักอย่าง อย่าไปสนใจเลยพวก มากินหญ้าของเราดีกว่าเรื่องของชาวบ้าน อย่าไปสนใจ อย่าไปสอดรู้สอดเห็นเข้าใจหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นสันดานของฉันนะพวก
ใช่มันเป็นสันดานของพวกเราตั้งนานแล้วไอ้เรื่องสอดรู้สอดเห็นเนี่ย
นายจะพาฉันไปไหนวะพวกนายจะพาฉันไปที่ไหนฮะ อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยเราหลงป่าแล้วนายจะปีนมาเบียดมาเบียดฉันทำไมเนี่ยเหม็นมากเลยไม่ไหวเลยไอ้ฉันจึงอยากรู้อยากเห็นฉันจะไปข้างหน้ามันมีอะไรอ่ะโซฟาตรงนี้มันที่โซฟาของฉันเก้าอี้ของฉัน ใครมานั่งตรงนี้วะนี่เหม็นเยี่ยวมากเลยใครมาแอบเยี่ยวใส่วะ อย่าให้เจอตัวนะเดี๋ยวเบิร์ดกระโหลกเข้าให้เลย ใครมานั่งเฮ้ยอยากรู้จริงๆเลยไม่ไหวเลยดีดีกว่า
พวกเธอแอบทำอะไรยุกยุกยิกยิกข้างหลังฉันละสองตัวเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรพวกตรงหน้าอกไอ้คนนี้มันมันมีขี้กากน้ำไม่อาบฉันเลยเกาให้มันหน่อยขี้กากที่ไหนวะมันไม่ใช่ขี้กากฉันแกะคันธรรมดานะไหน
พูดแล้วเถียงนี้ดีกว่า
ไหนไหนเดี๋ยวมาดูให้
หิวมากเลย กินกล้วยกลางแดดมันอร่อยจังเลย นี่ไปขโมยเข้ามาได้กว่าจะได้ได้กล้วยได้หนีดีกว่า
ว้าวความเหม็นของฉันจงหายไปหายไปข่าวเลยเลยได้อาบน้ำมันสดชื่นจังเลยนี่เป็นการอาบน้ำในรอบสิบปีของฉัน ว้าวสดชื่นจังเลยได้มาเที่ยวทะเลวันนี้อาบน้ำสุดยอดมากเลยว้ายสุดยอดจังเลย รำคาญไอ้เด็กอยู่ข้างหลังเนี่ยเดินก็ไม่เดินไม่รู้จะขี่หลังไปถึงไหนเนี่ย สองแม่ลูกนั่นไปไหนว่าไม่รอกันเลยฉันบอกว่าจะไปขี่แป๊บเดียวออกมาแล้วมันหายไปไหนวะฉันบอกให้รออยู่ตรงนี้ไม่ไหวเลยเร็วชิบหายเลย เฮ้ยรอฉันก่อนอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะอยู่ที่ไหน สองสองแม่ลูกอยู่ไหน วันนี้อากาศข้างนอกมันค่อนข้างจะดีแอบหนีออกนอกบ้านไปเที่ยวดีกว่า หวังว่าจะไม่มีใครเห็น มีใครเห็นไหม กระโดดข้ามกำแพงหนีไปเที่ยวดีกว่าไปหาเล่นน้ำสงกรานต์ ไม่มีใครเห็นฉันใช่ไหม
เดินไปเลยข้างหน้าเดินไปเลยเด็กๆ อาหารอยู่ข้างหน้ารีบเดินไปเลย
เอาล้อหน่อยไอ้พวกไอ้ตัวข้างหลังเอาจมูกมาชนตูดฉันเอาไปไอ้ตูดเหม็นมากเลยเออนี่ตูดเหม็นมากเลยเดินข้างหน้าเดินข้างหน้านู่นเดินไป
อยู่ไหนอาหารไม่เห็นมีเลย
โกหกจัดๆคันตรงข้างหลังใช่ไหมพวกไม่รู้เป็นอะไรเช็คให้ฉันหน่อยได้ไหมนายจะยืนจึ้งทำอะไรอ่ะ
ฉันบอกว่าให้อาบน้ำบ่อยๆ จะออกมาเที่ยวนี่ต้องอาบน้ำก่อน
เป็นไงล่ะยืนเกาหลังคันอยู่ยุกยุกยิกยิก
ฉันไม่สบายมันหนาว เฮ้ยมองอะไรฉันพวก ฉันแค่มานั่งชมวิวอยู่ตรงนี้มีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่า มีอะไรก็ข้องใจก็เข้ามาหาฉันได้นะมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าพวกฉันไม่มีอะไรแค่สงสัยว่านายมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นเฉยๆบางทีอาจจะแอบขี้ใส่แถวนั้นหรือเปล่าตรงนั้นเขาห้ามนะพวกอย่าไปขี้ใส่แถวนั้นนะเข้าใจหรือเปล่า
เฮ้ยฉันกำลังคิดอยู่ทำไมนายคิดได้วะ ฉันกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะขี้อยู่แถวนี้
พอดีว่าฉันไปแอบกินอาหารเข้ามาไม่รู้ว่าอาหารนั้นมันคืออะไรไม่เคยกินเลยหิวมากเลยอยากลองตอนเนี้ยเหม็นติดมือมากเลยเหม็นมากเลยถูยังไงก็ถูไม่ออกโคตรเหม็นเลยทำไงวะเนี่ยมือฉันล้างห้าน้ำแล้วยังไม่ออกเลยใครก็ได้ช่วยฉันทีตัดมือทิ้งดีไหมเนี่ยมือเหม็นมากเลย ค่อยๆกินนะพวกใจเย็นๆ
เดี๋ยวอาหารหมดเขาก็มาเทลงตรงนี้ให้เราใหม่
ใจเย็นได้ยังไงมาพวกก็นายกินเร็วขนาดนี้
ถ้ากินไม่เร็วก็ไม่ทันพวกนายนะ
อายจังเลยเอออายจังเลยใครมาแอบถ่ายตอนเรากินนะพวกดูดูทางโน้นสิพวกนาทีนี้ฉันไม่สนหรอกอ่ะฉันกินอย่างเดียว ดูที่พวกด้วยพวกนั้นสิกินอย่างเดียวเลย อย่าไปว่าเขาเลยพวกเวลาเรากินมันก็แบบนั้นแหละช้าไม่ได้ช้าหมดอด ตอนนี้ฉันอิ่มมากเลยขอนอนพักผ่อน สองตัวนี่จะไปที่ไหนก็ไปไกลๆเลยไปอย่ามายืนแอคท่าอยู่ตรงนี้ อะไรของมันไว้ในกินและนอน
ตั้งแต่หนูไปทำศัลยกรรมตาโตมาเนี่ย รู้สึกว่ามันมองอะไรมันเห็นชัดๆแต่ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนช่วยดูหน่อย
ใจเย็นๆนะไอเด็กน้อยนี่น่ารักจังเลยว้าวน่ารักจังเลย กินอะไรหรือยัง
ฉันยังไม่กินอะไรเลยช่วยหาอะไรฉันกินหน่อยได้ไหมเหม็นมือมากเออไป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 จับขี้มาเลยยังไงวะเนี่ย
ได้ที่นอนตรงนี้แล้วมันดีจริงๆเลยวิวก็สวยด้วยเดินไปเดินมาฉันก็เมื่อยขาหาที่นอนพักดีกว่า
อากาศมันหนาวนะพวกช่วงนี้หนาวจังเลยหนาวอะไรวะฉันร้อนจะตาย
ร้อนแบบนี้เราต้องออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันพวกเผื่อนายจะได้หายเหม็นบ้าง
จะจะไปไปที่ไหนนะฉันจะไปด้วยฉันอยากไปเที่ยวอ่ะช่วยฉันหน่อยฉันฉันติดอยู่ในหมวกเนี่ยมามาช่วยฉันก่อนเดี๋ยวพวกสี่ตัวมาช่วยฉันหน่อยฉันติดอยู่ในหมวกเออหมวกใครไม่รู้อ่ะ เหม็นเหม็นด้วยนะออกไม่ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย หลบหลบหลบออกจากทางลูกพี่ลูกพี่มาแล้วไอ้นี่ไม่ไหวเลยเบื่อมากเลยพวกชอบใช้อำนาจเอาเขามาชนตูดฉันเจ็บมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออฉันก็ว่าแบบนั้นนะต่อยดีไหมพวกต่อยดีไหม
เดี๋ยวหาโอกาสเล่นงานคืนตามฉันมาทำไมวะ ฉันเดินมาชมวิวตรงนี้คนเดียวฉันอยากอยู่คนเดียวเงียบ
ฉันก็อยากชมวิวตรงนี้ฉันไม่ได้ตามนายมานี่มาของฉัน คันจังเลยคันบริเวณหลังเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ สงสัยเป็นขี้กากหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนสองตัวช่วยเกาหลังหน่อยได้ไหมช่วยฉันเกาหลังหน่อยดิ
รู้สึกรำคาญในตัวข้างๆเนี่ยจังเลย
ๆได้อาบน้ำบ้างหรือไงวะเนี่ยเก่ายุกยิกยิกยิกตั้งแต่ออกจากนอกบ้านมาแล้ว
ฉันรู้สึกอิ่มมากเลยพวกเดินไม่ไหวละขอนอนตรงนี้ดีกว่าหนักท้องมากเลย
ฉันก็เหมือนกันนั่นอาบหนักท้องมากเลย
เออฉันด้วยสงสัยเรากินเยอะไม่เคยเจออาหารดีแบบนี้มาก่อนจัดเต็มเลย
ใช่สงสัยเรากินเยอะไปหน่อยพวก ไม่เดินไม่ไหวเลยฉันจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยนายเอารถเคนหรือว่าอะไรมายกฉันไปหน่อยได้ไหม
กลับไม่ได้ก็คงต้องนอนตรงนี้แหละพวกนอนนี่เลยดีกว่า ขี้เกียจ